สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่เท่าไหร่เนี่ย สิบหก นะครับ สิบหก วันนี้จะพามาติดตามดูนะครับเฟอร์นิเจอร์ บิ้วอิน นะแบบแบบ บิ้วอิน แล้วก็บางส่วนมันก็เป็นลอยตัวนะครับ ก็เรียกว่ากึ่งลอยตัวก็แล้วกัน อย่างเงี้ย บิ้วอิน นะครับ ทีนี้ appearance ข้างนอกเนี่ยมันก็ดูสวยงามเนาะอาจจะบอกอย่างนี้แล้วกัน ข้างใน structure เนี่ยมันจะเป็นเหมือนคลิปที่แล้วเนาะจะเป็นพวก Viva Board อย่างนี้นะ เป็น ไม้ เอส เอ็ม อาร์ เป็น พลาสวูดอย่างนี้เนาะ จุดประสงค์ในการใช้ก็แตกต่างกันไปนะ แต่ top ข้างนอกเนี่ยเป็นหินนะ แต่ว่าเนี่ยเป็นมีเลือกได้หลายแบบ เป็นหินเทียมหินธรรมดาอย่างนี้นะ ส่วนอันนี้ก็เป็น เหมือนกึ่งสำเร็จเนาะ พวกนี้นะครับ แต่ว่าหน้าบานเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่เน้นอะไรนะ ก็ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ เอส เอ็ม อาร์ นะ มันจะถูกกว่า แล้วปิดผิวด้วยลามิเนตสีขาวๆนะ ว่าจะเป็น high gloss หรือเป็นด้านอย่างเงี้ยได้หมดนะครับ อ่าดังนั้นตัวที่โครงสร้างเนี่ยคือพวกนี้ ตัวนี้เป็นตัว top appearance เฉยๆนะ เดี๋ยวดูข้างในนะครับ อ่าจะเห็นว่าตรงนี้นะ อ่าตัวนี้เป็นหน้าบานนะ ไม่เน้นอะไรเป็น เอส เอ็ม อาร์ แล้วก็ปิดผิวด้วยแผ่นลามิเนตสีขาวนะ แต่ส่วนข้างในเนี่ยมันจะเป็น มีความชื้นมีอะไรนะจะเป็นพลาสวูดนะ เป็นพลาสวูดทั้งหมดเนี่ยแค่ตรงนี้ นะ แต่ฝั่งนี้เลยมาปุ๊บ โครงสร้างเป็น Viva Board นะ เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับ ก็บางเจ้าบางเจ้าบางรายก็อาจจะใช้เป็นไม้อัดนะครับพลาสวูดแต่มันมีความ แตกต่างกันเรื่องของถูกแพงนะราคาครับ ทีนี้ ไปดูเบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังเป็นยังไงนะครับก่อนที่มันจะเสร็จเนี่ย ถ้าจะดูเบื้องหลังจริงๆไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัว structure หรือโครงสร้างหลักเนี่ยนี่เลือกใช้เป็นแบบว่า ไฟเบอร์ซีเมนต์นะ อันนี้ความหนาไม่ได้ก็เลยเอามาเสริมกันนะครับ ให้มันได้นะครับ เช่นต้องการ ให้มันได้สิบอย่างเงี้ยก็มันก็เอามาเสริมกันแบบนี้นะครับ ทีนี้คลิปก่อนหน้านี้ก็จะ อธิบายเกี่ยวกับว่า ตรงไหนใช้อะไรบ้างนะ แล้วก็ทำไมเป็นแบบนั้นนะครับอ่ะดีไซน์มันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้ามองข้างนะ มองข้าง ก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้เนี่ยไม่ได้ยึดติดเป็นเหมือนลอยตัววางไว้เฉยๆนะครับจริงๆก็ขยับได้นะครับ อ่ะมาดูอีกทีนะครับ ด้านหน้าด้านหน้า นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้านะ ความจริงแล้วก็คือเป็น ขาวนั่นแหละ แต่เป็นแสงนะครับ เป็นแสงไฟเหลืองๆนะ ก็เลยกลายเป็นแบบนั้น นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ข้างบนเนี่ย ข้างล่างเห็นอย่างนี้เลย แต่ข้างบนจะเป็น top นะ top ก็คือเป็นอาจจะเป็นหินนะ ลายต่างๆ หินจริง นะ ก็มีราคาหนึ่ง หินเทียมก็อีกราคาหนึ่งนะครับ อ่า เห็นนะครับ เดี๋ยวพอปิดผิวปุ๊บ มันจะสวยเลยนะ ส่วนที่เป็นลิ้นชักข้างในเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์สำเร็จนะ นะครับ มาประกอบกับ มาประกอบกับพวกตรงนี้ใช้ เอช เอ็ม อาร์ นะครับ ก็แล้วแต่นะ บางทีก็ใช้ไม้อัดนะ แต่แล้วแต่บริษัท แล้วแต่คนดีไซน์นะ แล้วแต่ราคาด้วย นี่ก็ เอช เอ็ม อาร์ แล้วก็ปิดผิวนะครับ อ่า ส่วนตรงนู้นก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูข้างในนะครับ ข้างในก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ อ่า ตรงไหนที่มันไม่ ไม่ชื้น เป็นแห้งๆ เขาก็ใช้ เอช เอ็ม อาร์ แล้วปิดผิวนะ ก็จริงๆใช้ไม้อัดก็ได้นะ แต่ว่ามันก็มีจุดอ่อนจุดแข็งนะครับ เรื่องราคาและคุณสมบัติ ถ้าให้ดีที่สุดเนี่ย โอ้ ใช้ Pluswood นะ แต่มันแพงนะ คุณสมบัติเลิศแต่มันแพง แต่ว่าตรงนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรเปียกชื้นนะครับ เอ่อ เขาก็อ่ะไม่เป็นไร ไม่ต้องใช้ มันก็ลดราคาลงมาได้อีกนะ อ่า พวกนี้จะแพงที่ไหนนะครับ ไอ้หน้าบานเนี่ยไม่แพง หน้าบานลิ้นชักเนี่ยเขาทำมาดีไซน์สำเร็จรูปเลยนะ อ่า ว่าตรงนี้เห็นนะครับ มันเป็นดีไซน์สำเร็จรูป เป็นแบบ soft close นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้นะ เป็น soft close นะครับ อ่า ไอ้พวกนี้ก็เป็นสำเร็จรูปนะครับ สำเร็จรูปเขาก็จะดีไซน์โดยใช้ไอ้ตัวนี้เป็นหลักนะครับ อ่า ดังนั้น เอ่อ ตัวโครงอย่างที่เห็นนะครั้งที่แล้วเนี่ย ก็จะเป็น Viva Board นะ Viva Board จริงๆเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะ แต่นี่เขาใช้ยี่ห้อนี้เฉยๆนะ เป็น ไฟเบอร์ซีเมนต์นะได้หมดนะ อ่ะ ทีนี้จะไม่เสร็จเป็นแบบนี้ เดี๋ยวดูตอนเสร็จเนี่ยมันก็จะแบบ appearance มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยก็จะพามาดูอีกทีหนึ่งว่าตอนที่มันเสร็จแล้วนะ มันก็จะเป็นตามแบบเลยนะครับ เพราะจะมีไฟตกแต่งด้วยนะครับ อ่ะ อยากจะบอกว่า เอ่อ มันมีวัสดุที่เป็น appearance ปิดผิวภายนอกกับวัสดุที่เป็นโครงสร้างนะภายในนะครับ ถ้าเป็นพวกชุดครัวชุดเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยเขาก็จะดีไซน์พวกเนี่ยใช้อุปกรณ์สำเร็จรูป ตัวเนี้ยตัวเนี้ยจะมีความแพงนะ แพงเนี่ยหลักหลักพันนะ ชุดหนึ่งเนี่ยพันพันกว่านะครับ แล้วแต่ขนาดนะ แพงตัวนี้ ไอ้ตัวเนี้ยไม่แพงหรอก ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยไม่แพงนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยก็ไม่แพงหรอกนะครับ แต่จะแพงตัวที่เป็นเขาเรียกชุด fitting พวกนี้จะแพงนะครับ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับ พวกนี้จะมีความถูกแพงแตกต่างกันนะครับ อ่ะ ดังนั้น เดี๋ยวอีกสักวันสองวันนะ น่าจะเสร็จท่านใดที่มีความสนใจทางด้านนี้เนาะ ก็ติดตามดูได้นะครับ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ